กลางเส้นผ่าศูนย์กลางถังได้ปุ๊บอ่า ก็วัดตามระยะวัดตาม
ตอนนี้อยู่กันที่ EP สามนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ถังด้านหน้าใช่ไหมครับ อาจารย์เสือ
ด้านหน้าครับ
หาจุดศูนย์กลางกันอยู่นะครับ เพื่ออะไรอะครับ
จะเปิดปาก เปิดปากเปิดปากที่ไฟที่ความร้อนจะวิ่งเข้า
อ่าจะเปิด ครับ จะเปิดปาก
คือช่องเนี้ยคือไฟที่จะวิ่งเข้าไปไปอบถ่านอบไม้ในเนี้ย
เปิดปากเตา
ครับ
อ่าก็คือรัศมีก็ อ่าตีละเก้าเก้านิ้ว
เก้านิ้วนะครับ
ฝั่งนี้สิบสี่นิ้วสิบสี่
ฝั่งฝั่งบนสิบสี่
อ่า ระยะห่างจากนี่ถึงนี่ อ่าเท่าไหร่สี่สี่นิ้วไหม
สิบสี่
จากจากนี่ถึงนี่กี่นิ้วนะ
ถ้าจากขอบนอกมันหกนิ้วครับ
สี่ หกนิ้ว อ่าหกนิ้ว
อืมเขียนกำกับแล้วถ่ายรูป
อันนี้คือหกนิ้ว อ่าเราถ่ายรูปไว้ อันนี้คือระยะ ระยะนี้อ่ะ
สี่
ข้างล่างข้างบนเท่ากันใช่ไหมคะ
นะ จากนี่ลงมา
ไม่ไม่ครับ
จากนี่ลงมาหกนิ้วนะครับหกนิ้ว
จากนี่ลงมาหกนิ้ว แต่ว่าจากเนี่ย
แล้วอันนี้จากจากหกนิ้วลงมาถึงเนี่ยก็คือเก้านิ้ว
มันมันจะเหลือแปดนิ้วตอนเนี้ยแต่ถ้าวัดจากขอบนอกมันจะแปดนิ้วกว่า
หนูถ่ายแคปภาพด้วยดีใช่ปะ แคปไหม
จะประมาณแปดนิ้ว
อ่า อันนี้คือ อันนี้คือคือระยะเก้านิ้ว
เก้านิ้ว อ่าฮะ
อ่าอันนี้ระยะเก้านิ้ว
ก็คือด้านหน้านี้เพื่อจะเอาความร้อนเข้าไปในตัวถังถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง
เพราะเราจะทำการอบไม้
อบไม้
ครับ
ไม่ได้เผาไม้
ไม่ได้เผามา
ไม่ได้เผาไม้เราทำการอบไม้
ไม่ใช่เผาถ่าน อบถ่าน
อ่า อบถ่านนะไม่ได้เผาถ่าน
อบไม้เป็นถ่าน
ครับผมก็รักโลก
อ่า อันนี้สิบสี่
สิบสี่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์ขอถ่ายหน่อย
อ่า อันนี้เก้า
ค่ะขอถ่ายรูป
ถ้าโดยรวมแล้วอาจารย์เสือครับ ถ้าใช้งบในการทำหนึ่งเตานี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณแปดร้อยครับ
ประมาณแปดร้อยบาทใช้ได้ประมาณปีถึงสองปี
ครับ สองปีครับ
ใช้ได้ถึงสองปีขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ถังถังมันโดนความร้อนมากมันจะผุไงมันก็เปียก
ถังเนี่ยมันจะทน อยู่ได้ประมาณสองปี
ครับผม
ครับ
ก็เป็นทางเลือกนะฮะหนึ่งทางเลือก
น้ำมุ้ยตัดได้เลย
ติดตาม EP ต่อไปนะครับ